พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่น
เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงนะครับ จะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้ครับแนะนำเลยครับร้านนี้ห้องอาหาร Nishiki Golden Tulip Sovereign Hotel Bangkok ตั้งอยู่ที่ชั้นล็อบบี้เลยนะครับ
ครับ
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นครับจากราคาปกติ 1,399 บาท ลดเหลือเพียง 1,272 บาท เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2567 ครับผม
โปรโมชั่นหลักของทางร้านครับเมื่ออิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะครับรับฟรีทันทีเมนูพิเศษประจำเดือนครับ1เมนูครับกับเมนูแก้มปลาฮามาจิย่างเกลือนั่นเองหรือเทปันกุ้งแม่น้ำครับผมตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะครับนิชิกิห้องอาหารญี่ปุ่นแท้ต้นตำรับ Enjoy ไปกับเมนูบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นเกรดพรีเมียมก็มีให้เลือกมากกว่า 100 เมนูขอยกตัวเด็ดที่มาแล้วห้ามพลาดเริ่มต้นกันที่เมนูซาชิมิที่จัดมาครบทั้งหอยปีกนกโฮตาเตะทูน่าไข่แซลมอนฮามาจิแซลมอนปลาหมึกกระดองและทาโกะซูชิหน้ารวมแต่ละหน้าคือดีแบบเต็ม10เทมปุระหัวปลาแซลมอนซุปกายำปลาดิบรวมและเทปันยากิซีฟู้ดทุกเมนูทางเชฟเขาทำกันแบบจานต่อจานเลยนะครับและตอนนี้พิเศษสุดๆกับ 6 เมนูใหม่แซนด์วิชม้วนห่อสาหร่ายพาสต้ารสเผ็ดกับโฮตาเตะแซลมอนโรลแซลมอนผสมมันบดทอดแซลมอนค็อกเทลซอสยูสุเห็ดหอมกุ้งทอดปิดท้ายด้วยเมนูเครื่องดื่มคอนเซปต์คาเฟ่น้ำอัญชันมะนาวเย็นกาแฟก้อนน้ำแข็งไอศครีมชาเขียวลาเต้กาแฟสกัดเย็นหมักผลไม้และไอศครีม soft serve ที่จริงใจ Enjoy ได้ถึง 2 ชั่วโมงและทานต่อได้อีก 1 ชั่วโมงนะครับ
ไปอุดหนุนกันครับ บอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ บุฟเฟ่ราคา 1,399 บาท เหลือเพียง 1,272 บาท เท่านั้น ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2567 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย